การเปลี่ยนแปลงของโลกยุคใหม่ ความสะดวกรวดเร็ว คือเงื่อนไขสำคัญของคนรุ่นใหม่ กองทุนเงินทดแทนสำนักงานประกันสังคม จึงพัฒนาระบบ e-Compensate เพื่อให้บริการประชาชนผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ อำนวยความสะดวกให้แก่ลูกจ้าง นายจ้าง และสถานพยาบาล เพื่อผู้ประกันตนที่ประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยจากการทำงาน ภายใต้โจทย์สำคัญเพื่อลดขั้นตอน ลดเวลา และไม่ต้องเดินทางมาที่สำนักงานประกันสังคม อีกทั้งยังยกระดับการให้บริการของภาครัฐ เพื่อตอบโจทย์สังคมยุค New Normal อีกทางหนึ่งด้วย นายจ้าง ผู้ประกันตน และสถานพยาบาลสามารถเข้าใช้งานผ่านเว็บไซต์สำนักงานประกันสังคม ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช ดับเบิลยู พี อาร์ ในส่วนของนายจ้างสามารถสแกนคู่มือการใช้งานเว็บแอปพลิเคชัน ผ่านทาง คิว อาร์ Code หรือโทรสายด่วนประกันสังคม หนึ่งห้าศูนย์หก